ประสบการณ์บางอย่าง คุณคือผู้กำหนด เส้นทางไม่ใช่ตัวกำหนดจุดหมาย แต่คือความท้าทายที่คุณเลือกสนุกกับเป้าหมาย ทะยานไปกับทุกความหลงใหล ให้อิสระกับทุกความรู้สึกที่เหนือกว่า eightcap Driven by Better.
คลิปนี้แพรจะมาพูดถึงเรื่องของทอง สัญลักษณ์ของความมั่งคั่งร่ำรวย และความมงคลของคนไทยค่ะ ทองคำเป็นสินทรัพย์ที่อยู่มาช้านานหลายพันปีค่ะ ถือเป็นหนึ่งสินทรัพย์ในตลาดที่เก่าแก่ที่สุดของโลก ทองคำมีจำนวนจำกัด มักถูกใช้เป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนและสำรองความมั่งคั่ง เพราะมักถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย หรือเป็น store of value ในฐานะของสินทรัพย์ที่ป้องกันความเสี่ยงจากสภาวะเงินเฟ้อ หรือเหตุการณ์ความไม่สงบได้เป็นอย่างดีค่ะ พูดง่ายๆก็คือทองคำมีเอกลักษณ์เฉพาะที่มักจะมีมูลค่าสูงขึ้นเมื่อสินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆ มีมูลค่าลดลง และด้วยสาเหตุนี้เองค่ะ จึงเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่ได้รับความนิยมมาอย่างช้านานสำหรับคนไทยเองนะคะ ทองคำได้รับความนิยมมากค่ะ เพราะเป็นสินทรัพย์ที่แสดงถึงความมงคลด้วย สังเกตจากความนิยมนำทองไปให้ในงานมงคลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานแต่ง หรือของขวัญให้ลูกหลานเป็นต้นค่ะ ปัจจุบันถ้าใครนะคะ อยากจะซื้อทองไว้เก็บออม ก็สามารถซื้อได้ที่ร้านทอง หรือสามารถซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ที่ในยุคปัจจุบันมีให้เลือกอย่างมากมายเลยค่ะส่วนสำหรับขาเทรดเองนะคะ ก็มีให้เลือกมากมายเช่นกัน ซึ่งตัวที่นิยมเทรดมากที่สุดนะคะ ก็เห็นจะเป็น Gold Spot แล้วก็ Gold Future สองตัวนี้มันคืออะไรและแตกต่างกันอย่างไร วันนี้จะพาทุกคนไปไขข้อข้องใจกันค่ะ Gold Spot นะคะ เป็นการเทรดทองคำในตลาดโลกนะคะ เน้นว่าตลาดโลกนะคะ ซึ่งตรงนี้เองเป็นการซื้อขายทองคำกันจริงๆ แต่จะมาในรูปแบบของสัญญาค่ะ ซึ่งเป็นการเน้นทำกำไรจากส่วนต่างของการซื้อขายทองคำในตลาดโลกค่ะส่วน Gold Future เป็นสัญญาซื้อขายทองคำล่วงหน้าในตลาดทองคำในประเทศไทยค่ะ ดังนั้นราคาที่จะอ้างอิงก็จะเป็นราคาในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ และสามารถซื้อขายผ่านโบรกเกอร์ในไทยเท่านั้นค่ะ สิ่งที่เหมือนกันของทั้งสองตัวนี้เลยนะคะ ก็คือสามารถทำกำไรได้ทั้งตลาดขาขึ้นแล้วก็ขาลงเลยค่ะ หรือพูดง่ายๆก็คือทุกสภาวะตลาดเรามีโอกาสที่จะทำกำไรค่ะ ส่วนความแตกต่างของ Gold Spot และก็ Gold Future สรุปออกมาได้ ห้า ข้อหลักๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เรื่องของราคาค่ะ Gold Spot นะคะ ราคาจะอ้างอิงราคาทองคำกลางในตลาดโลกค่ะ และมีหน่วยนะคะเป็น หนึ่ง ยู เอส ดี ต่อน้ำหนัก หนึ่ง ออนซ์ ส่วนราคา Gold Future ราคาจะอ้างอิงจากราคาในประเทศ ซึ่งในประเทศไทยจะมีหน่วยเป็นบาทต่อบาท สอง ปริมาณการซื้อขายหรือวอลลุ่มการลงทุน Gold Spot นะคะ จะมีปริมาณการซื้อขายที่สูง เพราะเป็นตลาดสากลในการซื้อขายทองคำจากทั่วโลกค่ะ ทุกประเทศจึงสามารถเข้ามาลงทุนได้ ดังนั้นราคาจึงมีการขยับรวดเร็วมากกว่า ส่วน Gold Future นะคะจะมีปริมาณการซื้อขายที่ค่อนข้างน้อย เนื่องจากเป็นการซื้อขายภายในประเทศเท่านั้น ราคาที่วิ่งจึงไม่เร็วมาก และขยับได้น้อยกว่าค่ะ สาม เวลาในการลงทุน Gold Spot จะสามารถซื้อขายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้า วันทำการ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์เลยค่ะ ส่วน Gold Future นะคะจะเทรดได้ตามเวลาเปิดและปิดของตลาดหุ้นไทย แต่เดี๋ยวนี้ก็จะเริ่มมีช่วงกลางคืนแล้วนะคะ สี่ ระยะเวลาในการลงทุน ตัวของ Gold Spot เองนะคะ จะไม่มีวันหมดอายุค่ะ นักเทรดจึงสามารถถือคำสั่งซื้อขายนั้นได้ตามระยะเวลาที่ตนเองต้องการเลย ส่วน Gold Future เองนะคะ สัญญาซื้อขายจะมีวันหมดอายุค่ะ เช่น สอง เดือน สาม เดือน หก เดือน ให้เลือกซื้อขายได้ค่ะ ห้า หน่วยที่ใช้ Gold Spot นะคะ จะมีหน่วยเป็น ยู เอส ดี และสามารถเทรดกับโบรกเกอร์ Forex ได้โดยตรงค่ะ ส่วน Gold Future นะคะ ใช้หน่วยสกุลเงินภายในประเทศ ดังนั้นจึงต้องเทรดผ่านโบรกเกอร์ของประเทศนั้นๆค่ะ หรือสรุปง่ายๆคือ Gold Spot คือตลาดทองคำโลก ส่วน Gold Future คือตลาดทองคำในประเทศค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาการเทรด Gold Spot นะคะ eightcap อาจช่วยเพื่อนๆได้ค่ะ โดย eightcap นะคะเป็นหนึ่งในผู้ให้บริการโบรกเกอร์ที่ได้รับการรองรับทางกฎหมายจากประเทศออสเตรเลีย และให้บริการเทรด Gold Spot ซึ่งเป็นการซื้อทองคำกับคู่เงิน ยู เอส ดี ค่ะ สามารถเทรดทองทำกำไรได้ทั้งตลาดขาขึ้นแล้วก็ขาลงเลยค่ะ โดยถ้าเราคาดการณ์นะคะว่าราคาทองคำจะปรับตัวขึ้น เราก็เปิดสถานะซื้อหรือ long ค่ะ แต่ถ้าเราคาดการณ์ว่าราคาทองคำจะปรับตัวลง เราก็เปิดสถานะขายหรือ short แทนค่ะ eightcap ยังมีจุดเด่นอื่นๆอีกนะคะ ก็คือใช้เงินลงทุนต่ำกว่าเมื่อเทียบกับการซื้อขายทองจริงค่ะ เพราะสามารถเลเวลเลทได้ในอัตราสูงสุดถึง หนึ่งต่อ ห้าร้อย หรือพูดง่ายๆก็คือการใช้เงินลงทุนที่ต่ำกว่าได้สูงสุดถึง ห้าร้อย เท่าเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีสภาพคล่องที่สูง และนักลงทุนยังสามารถเทรดผ่านแพลตฟอร์มที่ได้รับความนิยมจากทั่วโลก ก็คือ เอ็ม ที โฟร์ และ เอ็ม ที ไฟว์ ค่ะ ซึ่งเป็นโปรแกรมเทรดที่ใช้ง่าย มี indicator ให้เลือกเยอะ เทรดได้คล่องตัว และสะดวกสบายมากค่ะ เพราะสามารถใช้ได้ทั้งโทรศัพท์มือถือและคอมพิวเตอร์เลย ใครที่สนใจอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอทแคป ดอท คอม หรือที่ช่องทางอื่นๆได้ตามนี้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ซึ่งเป็นการเปรียบเทียบ Gold Spot และ Gold Future ให้เพื่อนๆเห็นภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เพื่อเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆนำไปใช้ประกอบการตัดสินใจลงทุนได้ค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ดังนั้นเพื่อนๆต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งค่ะสำหรับวันนี้เองนะคะ แพรก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ